สวัสดีครับ ก็มีหลายคนถามเข้ามานะเกี่ยวกับว่า เทคนิคการ pvp หรือว่า pvp เล่นแบบไหนเงี้ยผมก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมาให้ คือถ้าจะบอกว่าผมเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งสุดหรอกนะ มัน มันก็มีคนไทยเก่งๆเล่นกันเยอะนะ ทีนี้ จะบอกไงดี ในคลิปนี้ผมจะมาเป็น ตัวข้อมูลพื้นฐานที่ต้องรู้แล้วกันนะสำหรับการเล่น pvp เนี่ย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะแปะลิงก์ Discord ไว้ให้ก็คือ เหมือนว่าเป็นห้องไว้สำหรับให้ประลองฝีมือแล้วกัน เพราะว่าคนที่เล่น pvp เขาก็จะเขาก็จะว่างเล่นกันทั้งวันนะ ก็เข้าไปฝึกฝนวิชากันได้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการ run combo อันนี้คือตัวเราจะต้องรู้หรือว่าไปแบบไปลองหากันเองนะว่า combo ไหนที่มัน run แล้วแบบเป็น stagger หรือ run แล้วศัตรูจะไม่หลุด combo ได้ อันนี้คืออย่างน้อยๆมันจะต้องทุกคนมันจะต้องมี combo ของตัวเองนะ เออวิธีเรียนรู้ง่ายสุดก็คือไปโดนเขากระทืบหรือโดนเขานวดมานั่นแหละ เพราะว่าเอาอย่างผมเป็นเป็นตัวอย่างก็ได้คือผมขี้เกียจจำ combo เยอะสมมติคนเขากดกันสิบ สิบครั้งผมก็จะอาจจะเอาไม่ถึงนะ เอา combo แบบง่ายที่ผมกดแค่ห้าหกทีก็พอแบบเนี้ย อาจจะไม่ต้อง run เต็มแต่จะต้องแต่จะต้องมี combo ของตัวเองเหมือนเวลาที่จังหวะที่เราควรจะทำเกมได้เนี่ย เราก็ต้องทำได้นะ ไม่ใช่จังหวะเราตีได้แล้วเราตีได้แค่สองสามครั้งเนี่ยมันเวลาเรา pvp เราก็จะสู้เขาไม่ได้ไง เพราะเวลาเราตีเราตีได้แค่สองสามที เวลาโดนคนอื่นเขาตีเขาตีทีเป็นสิบทีอย่างเงี้ยครับ คืออันดับแรกก็คือเรื่องของการ combo นะอันนี้คุณจะต้องไป ศึกษากันเองนะว่าอาวุธชิ้นไหนใช้กับอันไหนแบบท่า swap ไหน อย่างเช่นอาวุธอาวุธชิ้นอื่นอย่างเงี้ยเวลากด tab swap มาเป็นกระบี่นะ มันจะมันจะเป็น stagger อย่างเงี้ยคือคุณจะต้องรู้แบบการ run combo พื้นฐานของตัวคุณเองอะ หลักๆก็คือโดนนวดบ่อยๆครับเดี๋ยวก็จะรู้เองว่า combo ไหน ใช้กับ combo ไหน อย่างเช่นฟันท่านี้เสร็จแล้วก็ใช้ท่าพ่นไฟหรือท่านี้เสร็จแล้วตามด้วย skill นี้แบบนี้มันก็จะเป็น combo คือมันจะไม่มีตายตัวหรอกเพราะว่า พอใช้ไปเยอะๆหรือว่าเล่นกับคนเก่งๆอ่ะพวกนี้มันจะเป็นเหมือนเขาจะรู้งานอ่ะเขาจะรู้ต่อว่าเราจะกดอะไรต่อบางทีเขาจะกด skill ดักหรือจะกดโซ่ตามมานั่นเองนะดังนั้นมันจะต้องมี combo พื้นฐานของตัวเอง ถ้ามันเป็น combo ทั่วไปคนเขาจะอ่านกันออกนะเออก็ไปลองใช้กันดูนะ ต่อมานะครับการโจมตีที่ติดการ์ดจะมีคำสั่งเหมือนกดโจมตีกลับนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราโจมตีติดการ์ดเขาเนี่ย เราจะไปฝืนโจมตีต่อเนี่ยไม่ได้เพราะเราจะโดนเขาฟันสวนกลับนะคือในระดับห้องล่างๆอาจจะไม่เห็นผลแต่ถ้าห้องบนๆเนี่ยคือเวลาเราโดนเขาสวนนี่คือเขาก็จะรำ combo ต่อทันทีเลย ดังนั้นหลักๆที่จะอธิบายง่ายๆคือถ้าถ้าตีติดการ์ดเนี่ยมันจะมีอยู่สองทางเลือกก็คือจะถอยหรือว่าเราจะเจาะการ์ดนะแต่ถ้าเรายังฝืนตีต่อยังไงเขายังไงก็จะโดนเขา disable combo นั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับจะพูดถึง Mystic Skill ที่ไม่สามารถป้องกันได้นะทำได้แค่หลบ skill พวกนี้เวลาใช้มันจะเป็นสีทองนะครับอันนี้มันคือจะทะลุการ์ดนะทำได้แค่หลบอย่างเดียวเราไม่สามารถป้องกันได้นะ parry ก็ไม่ได้ แต่ข้อเสียของมันก็คือเราไม่สามารถ cancel animation ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้พลาดเนี่ย ยังไงตัวเรามันก็จะลำจนจบ combo นะ ดังนั้นมันจะโอกาสถูกโจมตีง่าย เพราะว่าไอ้ skill พวกนี้มันสามารถ disable ด้วยการโจมตีธรรมดาก็ได้นะครับ ดังนั้นการใช้ skill นี้มันต้อง มั่นใจระดับหนึ่งนะก่อนใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สำเร็จเนี่ย มันก็จะลดค่าฉี่ของศัตรูได้เยอะระดับหนึ่ง ในส่วนต่อมาจะพูดถึงการ cancel animation นะครับ คือเกมนี้เราสามารถ cancel animation ได้นะ โดยการกด E ก็คือ parry นั่นเอง อย่างสมมุติบางท่าเนี่ยมันจะเป็นฟันสองครั้งใช่ไหมครั้งแรกมันติด stagger ครั้งที่สองมันไม่ติด stack อย่างเงี้ย ครั้งที่สองเราไม่ต้องการเราก็คือเราฟันแค่ครั้งแรกแล้วเราก็กด E เพื่อ cancel animation นะ หรือจะยกตัวอย่างให้เห็นเห็นก็คือถ้าพ่นไฟอย่างเงี้ยครับ คือมันช้าใช่ไหมล่ะ เราก็แค่พ่นไฟครั้งเดียวให้มันโดนติดครั้งแรกก็เราก็กด cancel animation ไป ก็ถือว่าจำเป็นนะและสำคัญด้วยนะครับ เพราะมันช่วยช่วยลด delay ของตัวละครเราได้เยอะ แล้วก็บางท่าที่มันจะไม่จำเป็นเราก็สามารถตัดทิ้งออกไปได้นะ ก็ต้องไปฝึกใช้กันดูนะครับ ต่อมาจะพูดถึงสถานะ Super Armor นะครับ ก็คือในเกมเนี้ย บาง skill นะครับ มันจะติด Super Armor วิธีดูก็คือตัวเรามันจะเคลือบสีทองทองเนี่ยแหละครับ ก็คือท่าเหล่านี้มันจะไม่ติด stagger นะ หรือว่าจะไม่โดน disable นะ ยังไงก็ลำจนจบ combo นะครับ แต่ถ้าพวกนี้มันไม่สามารถป้องกัน skill control ได้นะครับ ต่อมานะครับเราจะพูดถึง skill control กันก็จะมีอย่างที่เห็นเห็นเลยนะ ก็จะมีตัวจี้จุดของหอก Nameless Spear นะครับ ที่มันจี้แล้วตัวเรามันจะแข็งมันจะโดน combo ได้ แล้วก็ skill ยิงของล่มเนี่ยแหละครับ ที่มันจะยิงแล้วตัวเราก็จะแข็งนะ แล้วก็จะโดนล่มเขายิงปืนกลใส่นั่นแหละ อันนี้เป็น skill control คือ ไม่ไม่สามารถป้องกันได้นะ ถ้าโดนแล้วยังไงก็แข็ง แต่จะมีบางครั้งที่โดนถากๆของล่มอาจจะกระเด็นได้ แล้ว skill อันนี้คือมันใช้ super armor กันไม่ได้นะ คือถ้าโดนยังไงก็แข็งนะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดี แต่มันก็หลบเขาเรียกว่าอะไร มันก็โดนไม่ง่ายเหมือนกันนะ เออ มันก็สามารถหลบได้ถ้าเราเข้าใจจังหวะของมัน ต่อมานะครับจะพูดถึง skill ที่เป็นไอคอนรูปโซ่นะครับ อันนี้ก็ถือเป็น skill สำคัญในการ pvp เหมือนกันนะครับ เราจะใช้ skill นี้ต่อเมื่อเวลาที่เราโดนศัตรูเขาลำ combo หรือว่าเราเสียหลักนั่นเองนะ เมื่อเราใช้มันจะเป็นการผลักศัตรูออกไปนะครับทำให้เป็นการหยุด combo นะสำหรับ skill นี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของ cooldown นะครับ เพราะ skill นี้มีระยะเวลา cooldown ค่อนข้างนานนะ ถ้าเปรียบเทียบมันก็คือเป็น skill save ตัวละครนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการ parry ใน pvp มันก็จะเหมือนสู้กับบอสข้างนอกเลยนะครับ ก็คือถ้าเรา parry สำเร็จเนี่ยมันจะไปลดค่าฉี่ของศัตรูนะ แล้วถ้าเกิดว่าค่าฉี่ของศัตรูหมดก็จะสามารถกด execute ได้นั่นเอง เหมือนสู้บอสเลยครับ ถ้าสกัดจุดในเกมนี้สามารถใช้ตอดหรือว่าใช้ poke ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ผสมกับ execution ได้นะ เอาไปต่อยอดกัน ก็คือเราจะ blink ไปแล้วก็กด execution ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ควรมีติดไว้ใน pvp นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาฉีหมดเนี่ยเขาก็จะวิ่งหนีเราใช่ไหม ดังนั้นถ้าเรามีท่าจี้จุดเนี่ย เราสามารถ warp ไปจี้จุดแล้วก็กด execution ได้เลย ในส่วนนี้จะเป็น Discord ของกลุ่มนะครับ แล้วผมก็ได้สร้างห้องไว้สำหรับหาคนเล่นหรือ pvp ไว้ให้แล้วนะครับ ก็เข้าใจแล้วว่าบางคนเล่นเหมือนคอนเทนต์หมดแล้วไม่มีอะไรทำก็เลยจะเล่น pvp อย่างเดียวนะ คือเกมนี้ pvp มันเปิดเป็นเวลานะครับ ทีนี้บางคนเขาอยาก pvp เงี้ยก็หาคนเล่นด้วยไม่ได้ ผมก็เลยได้จัดทำห้องไว้สำหรับรวมตัวคนที่อยากเล่น pvp นะครับ ก็เอามาใช้งานกันดูนะครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นเว็บไซต์ที่จะบอก combo พื้นฐานที่ใช้เล่นใน pvp นะครับ มันก็จะมีบอกนะว่าปุ่มไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ย กด parry อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้ผมจะไม่ลงลึกนะ มันก็จะมีเขาเรียกว่ามีจับคู่อาวุธให้เรานะสำหรับให้ดูเป็นแนวทางแล้วกัน มันไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่าจากที่ผมลอง test เองคือมันมันฟันแล้วมันยังมีหลุดจาก combo อยู่บ้างนะ มันไม่ถึงกับว่าใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ดูเป็นแนวทางแล้วกัน ว่าเราอาจจะตัดมาใช้สัก combo หนึ่งแบบเนี้ย อาจจะไม่ต้องเอามาประยุกต์หมด เหมือนอย่างที่ผมบอกคือ ผมขี้เกียจกดปุ่มเยอะ เออ ผมก็จะเลือก combo ที่ผมกดง่ายๆนะ ผมอาจจะไม่กดเต็มเต็ม max ขนาดนั้น ผมอาจจะกดแค่ครึ่งเดียวมันก็พอแล้วนะ เออ เพราะอย่างที่บอกว่ามัน มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะมีหลุด วิธีดูใช่ไหม เดี๋ยวก็จะกดดู Twin Blade ง่ายๆกัน Twin Blade ก็ basic combo ของไอตัวดาบคู่นะ ก็ Q แล้วฟันสี่ครั้ง Q ฟันสี่ครั้ง Q ฟันสี่ครั้งนะ มันก็ไม่ยากอะไร อย่างอันนี้ใช่ไหมก็กด R แล้วก็อันนี้กดเป็น skill นะ แล้วก็กดตัว Q scroll เมาส์ก็คือเปลี่ยนอาวุธ แล้วก็ Q แล้วก็ฟันสี่ครั้ง ประมาณนี้นะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะผมว่าเอาตัวนี้ให้ไปแปะเป็นแนวทางแล้วกัน เผื่อว่าใครนึกไม่ออกว่าอาวุธที่เราใช้อยู่มี combo ไหนบ้างอย่างเงี้ย อย่าง Nameless Spear เงี้ยเราก็ดูว่าไอ้ Nameless Spear เนี่ยมัน combo กับอาวุธไหนได้ อาจจะไม่ต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาดูว่า combo พื้นฐานมันอาจจะใช้กับ Mystic Skill ไหนได้อย่างเงี้ย อย่างนี้ใช้ skill Q ใช่ไหมแล้วก็ใช้ระฆัง แล้วก็ใช้ skill ตัวนกเหยี่ยวนั่นเอง ก็อันนี้เอาไปลองใช้กันดูนะครับ น่าจะมีประโยชน์อยู่สำหรับสาย pvp ในส่วนนี้จะเป็นข้อมูลเสริมสำหรับการจัด loadout นะครับ เพราะว่า pvp กับเวลาเล่นโซโล่เนี่ย set skill มันต่างกัน ผมแนะนำให้จัดเซตไว้นะ ไม่งั้นต้องมานั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผม เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของแนวทางการเล่นเบื้องต้น pvp นะครับ ก็เอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับ แล้วผมก็มีห้องไว้แล้วก็ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับคนที่ชอบ pvp แล้วหาแบบหาเพื่อนเล่นด้วยไม่ได้อย่างเงี้ย ก็มี Discord ไว้ให้แล้วก็ไปเล่นกันดู ไปพัฒนาฝีมือกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ